ผู้ฟังที่ฟังอยู่ที่ชอบกินลาบกินก้อยกินดิบกินกึ่งกึ่งสุกสุกดิบดิบ ตายนะจ๊ะ
ใช่
เพราะอะไรรู้ไหมเธอตอนนี้ไม่ใช่แค่หมูนะเนื้อเนี่ยแอนแทรกน่ะโรคแอนแทรกบัวบ้าเนี่ยมันระบาดในภาคอีสานนะเธอ
ครับผม ครับผม
ตอนนี้ตายอีกแล้วนะจ๊ะเธอ2 ศพนะจ๊ะระบาดนะจ๊ะ
ครับผม
นี่ไงโรคไข้หมูดับจริงๆมันคือหูดับปะ
หมูดิบ ไข่หมูดิบ
คือจริงๆมันคือหูดับอะถูกต้องไหม
ใช่ก็คือที่เขาเรียกกันก็คือหูดับอ่ะกินหมูดิบหูดับอ่ะ
เธอฉันน่า
ทำไมฮะ
ไปดูคลิปต่างๆมาเธอใช้ขอร้องนะไอ้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เราชอบกินน่ะ
ครับ
ที่เอาหมูสับใส่ถ้วยปรุงๆแล้วเอาน้ำใส่ๆแล้วหมูยังแดงๆนั่นน่ะหนูสมัยก่อนเราก็ไม่รู้เคเบิลแล้วก็อู้หวานน้ำซุปหวานอร่อยจังเลย
อ๋ออ่ะ ใช่ใช่โอ้โหน่ากินจังเลยอืม
หนูหูดับนะคะ
ครับผม
เอามาดูดีกว่าเมื่อวันที่5พฤษภาคมเมื่อวานมีหูเรื่องเยอะมากนะ
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ เขาเปิดเผยถึงสถานการณ์โรคแอนแทรกนะฮะในจังหวัดมุกดาหารพบผู้ป่วยยืนยันสะสม3รายนะ
อืม
เสียชีวิต1รายอยู่ในระหว่างการรักษาอีก2รายที่โรงพยาบาลมุกดาหารเธอ
ครับ
และโรงพยาบาลดอนตาล อีก1รายเธอ
อืม
โดยผู้สัมผัสทั้งหมดนะจ๊ะเธ
เท่าไหร่ฮะ
อฟังเสียงนะจ๊ะ
เท่าไหร่
636ราย
โอ้โห
เธอจำไว้อันเนี้ยมันเป็นโรคระบาดที่ พาหะจากสัตว์สู่คน
ครับ
แต่คนสู่คนไม่ได้
อ่าฮะ
หนูไปล้มวัวล้มควายหนูไปจับวัวจับควายมากินที่มันล้มตายแถวบ้าน
อ่า
แล้วหนูไปสัมผัสหนูไปชำแหละแพบแพบแพบหนูไปจับเนื้อดงเนื้อดิบ พ่อจ๋าแม่จ๋าเธอจ๋ามันติดตรงนี้
ครับ อืม
เพราะว่า ไอ้คลัสเตอร์ที่มันติดเนี่ยเธอจากงานล้มวัวล้มควายกินนี่แหละที่
อ่า อ่า
636รายเนี่ย
ครับผมแล้วตามต่างจังหวัดเวลาเขามีงานบวชงานบุญงานอะไรเขาก็ล้มวัวล้มควายแล้วก็กินกันบางคนเนี่ยผมเคยเห็นนี่ไหมก้อยคาโคงอ่ะเมนูเนี้ยก็คือพอล้มวัวเสร็จปุ๊บอ่ะเขากินคาโครงกระดูกเลยอ่ะพี่บุโกะ
นั่นแหละค่ะ
นะฮะ
พ่อจ๋าแม่จ๋ารู้ว่าเป็นวัฒนธรรมแต่ต้องระมัดระวังตอนนี้คือตายได้นะ
ครับ
และจำนวนนะจาก636รายนะเคเบิลนะคุณผู้ฟังนะในจำนวนนี้เยอะนะ538รายนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าสิ้นสุดระยะการเฝ้าระวังจากการติดตามผลระยะฟักตัวทางผิวหนัง และทางเดินอาหารครบ7วันส่วนอีก98รายอยู่ในระยะเฝ้าระวังทางผิวหนังและทางเดินอาหารทั้งหมดได้รับยาต่อเนื่อง7วันแล้วนะเพื่อป้องกันโรคนี้นะอาบอกนะ
อืม ครับผม แล้วก็ได้กำชับให้กรมควบคุมโรคแล้วก็สาธารณสุขจังหวัดนะครับเฝ้าระวังโรคอย่างเข้มข้นแม้ว่าจะสิ้นสุดระยะฟักตัวของเชื้อแล้วก็ตามนะครับแล้วก็ขอให้จับตาใกล้ชิดจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายครับสำหรับโรคแอนแทรกคุณผู้ฟังครับมันยังไม่มีรายงานติดต่อจากคนสู่คนอย่างที่พี่บุ๊กบอกนะครับมันเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนครับสามารถพบได้ทั่วไปในแหล่งธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นดินน้ำหรือว่าสปอร์ของเชื้อที่มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมทั้งร้อนและก็เย็นนะครับแล้วก็เชื้อเนี่ยสามารถก่อให้เกิดโรคได้แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี โดยเฉพาะในดินที่มีซากสัตว์ตายด้วยโรคแอนแทรกครับ และก็ย้ำเลยนะครับ เน้นย้ำเลยคุณผู้ฟังครับ เรื่องของการรับประทานเนื้อโคนะครับ หรือว่าเนื้อวัวนี่แหละ ควรจะทำให้สุกนะฮะ แล้วก็ถูกสุขอนามัย หลีกเลี่ยงการรับประทานเนื้อดิบ หรือว่ากึ่งสุกกึ่งดิบนะครับ แล้วก็รับฟังข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเขาก็ยังเน้นย้ำอีกนะครับว่ายังพบว่าจังหวัดแพร่เนี่ยมีการแพร่ระบาดของโรคไข้หมูดิบ พบผู้ป่วย 14 ราย แล้วก็ผู้เสียชีวิต 2 ราย ปัจจัยเสี่ยงส่วนใหญ่มีการรับประทานลาบหมูดิบนะครับ ซึ่งอาการเป็นยังไงหลายคนบอกว่าเอ้ยฉันเพิ่งกินลาบหมูดิบมา ฉันเพิ่งกินของดิบมา อาการเป็นแบบนี้
อืม
ก็คือมีไข้สูงครับ ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อนะครับ ร่วมกับมีประวัติทานหมูดิบ หรือว่าสัมผัสเนื้อหมูดิบ ให้รีบไปที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ให้ขอแล้วก็ให้ข้อมูลประวัติว่าเสี่ยงทานหมูดิบกับแพทย์มา เพราะโรคดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดความเสี่ยงหูดับตลอดชีวิตได้
เธอต้องระมัดระวังนะไอโรคเนี้ยเขาบอกว่าแค่หายใจเข้าไปอ่ะมันก็ติดแล้วเพราะมันเป็นสปอร์ไงเธอ
อ่าฮะอ่าฮะ
คือมันเป็นการแพร่ระบาดของสปอร์พอสปอร์ปุ๊บแค่เราหายใจเข้าไปอ่ะเธอ
มาเข้าสู่ร่างกายได้
ระบบหายใจปุ๊บมันติดได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อีกหนึ่งอย่างนะเวลาไปกินหมูกระทะเนี่ยตะเกียบที่หนีบหมู
เอออันนี้สำคัญ
กับตะเกียบที่เอาเข้าปาก ต้องคนละอันกันนะเธอ
อืม